สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำ Pick a Card กันนะคะ ในหัวข้อที่ว่าไพ่อยากบอกอะไรคุณนะคะ วันนี้นะคะมีกองไพ่เลือก3กองค่ะ มีกองที่1เป็นเครื่องจักสานแบบนี้เนาะ น่ารักดี กองที่2เป็นฉลอม กองที่3เป็นกระจาดค่ะ หลับตานะคะ แล้วอธิษฐานถาม ไพ่นะคะ ในหัวข้อที่ว่า วันนี้ไพ่อยากบอกอะไรเรานะคะ ไพ่อยากบอกอะไรเราตัวเราบ้างนะคะ แล้วลืมตาขึ้นเลือกกองไพ่ที่สะดุดสายตาเรามากที่สุดนะคะ ใช้ความรู้สึกไม่ใช้ความคิดนะคะ จะมีผลในวันที่คุณคลิกเข้ามาดูค่ะ เท่านั้นนะคะ และเป็นการดูแบบ โดยรวมนะคะ เป็น general reading นะคะ ไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ถ้าดูแล้วไม่ตรงก็ทิ้งไว้ตรงนี้นะคะ ค่ะ เลือกกันได้แล้วไปกันเลยสำหรับกองแรกนะคะ กองแรกเป็นอันนี้เนาะ มีไพ่อะไรบ้าง ค่ะ คุณนะคะ มีเหตุการณ์บางอย่างนะคะ ที่เพิ่งเกิดขึ้นอย่างกระทันหันนะคะ เหตุการณ์นั้นเนี่ยนะคะ มาจากการเอาชนะกัน นะคะ การมุ่งเอาชนะกันแม้จะรู้ว่าจะมีคนที่เสียใจกับเหตุการณ์นี้ก็ตามนะคะ ซึ่งขณะนี้เนี่ย คุณเนี่ยรู้สึกเจ็บปวดนะคะ และเศร้าเสียใจกับเหตุการณ์นี้มากนะคะ ทุกข์ทรมานมากเลยทีเดียวนะคะ ขอให้คุณนะคะ บริหารอารมณ์นะคะ อย่างผู้ใหญ่นะคะ ผู้ที่มีวุฒิภาวะนะคะ แล้วเมื่อนั้นนะคะ คุณจะกลายเป็นผู้ที่มีความมั่นคงนะคะ ในทุกๆด้าน ทั้งทางด้านจิตใจและทางด้านทรัพย์สินเงินทองนะคะ ดู จักรพรรดินะคะ ถือลูกโลกอยู่ในมือนะคะ ค่ะ ไปกองที่2เลยนะคะ กองที่2เป็นนี้เนาะ กองที่2เป็นฉลอง วันนี้ให้เห็น ถูกไป นะคะ ขณะนี้นะคุณกำลังรู้สึกเหน็ดเหนื่อยนะคะ ในการประคับประคองความรักนะคะ ที่มีความแตกต่างกันทางด้านอายุนะคะ เห็นไหมคนนี้เป็นจริงเด็กคนนี้มีโต กว่ามากนะก็โตแตกต่างกันนะคะ อายุแตกต่างกัน ซึ่งขัดกันกับ ประเพณีจารีตหรือสังคมรอบๆที่คุณอยู่อาศัยเนี่ยค่ะ ขอให้คุณนะคะออกไปทำตามความปรารถนาของคุณนะคะ แล้วพัฒนาตนเองนะคะ ให้กลายเป็น ผู้ที่สามารถควบคุมความต้องการความปรารถนาของตัวเองได้อย่างผู้ที่มีวุฒิภาวะนะคะ แล้วเมื่อนั้นเนี่ยผู้คนรอบๆตัวคุณนะคะ ก็จะยอมรับคุณได้ในที่สุดค่ะ เห็นไพ่ใบนี้ไหมคะ เนี่ย รู้สึกว่า มีเนี่ยคนรอบๆมีม้ามีผู้คนรอบๆเนี่ยรู้สึก ดีใจด้วยกับคนคนนี้นะคะที่ได้รับชัยชนะ ค่ะ ไปกองที่3กันเลยค่ะ กองที่3นะคะ กองที่3นะคะ ทูตสวรรค์นะคะกำลังนำข่าวดีมาบอกคุณว่านะคะ ในไม่ช้านี้นะคะ จะมีคนมามอบความรักให้กับคุณนะคะ ซึ่งเป็นการเริ่มต้นนะคะ สร้างความมั่นคง อย่างที่คุณเนี่ยคาดหวังเอาไว้นะคะ ขอให้คุณนะคะ ควบคุมทั้งอารมณ์ด้านบวกและอารมณ์ด้านลบให้ดีให้สมดุลนะคะ และสำรวจความต้องการของตัวเองนะคะ ให้ได้อย่างผู้ที่มีวุฒิภาวะมากกว่าเดิมนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ